เนื่องจากฤดูใบไม้ร่วงร่วงจนหมดต้นแห้งไปแล้ว เราไม่ได้มาทำความสะอาดสักทีวันนี้ได้ฤกษ์ เริ่มมาทำความสะอาดสนามหญ้าหน้าบ้านก่อนเลยเป็นอันดับแรก ที่นี่ town เขาก็จะมีถุงมาแจกให้เลยนะ เราไม่ต้องจัดหาเองเขาเตรียมมาโยนให้ทุกบ้านเลยทำความสะอาดเสร็จเราก็เตรียมเอาไฟคริสต์มาสมาติดหน้าบ้านเตรียมตัวฉลองเทศกาลคริสต์มาสหลังจากเทศกาล Thanksgiving คนที่นี่เขาก็จะเริ่มมาจัดแต่งหน้าบ้านกันเอาไฟมาตกแต่งหน้าบ้านเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกัน เราสองคนบางปีก็ติดเยอะบางปีก็ติดน้อยแล้วแต่อารมณ์ แต่ว่าตอนติดอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ตอนเก็บนี่สิ บางบ้านเขาจัดใหญ่ติดไฟติดอุปกรณ์เต็มสนามหญ้าหน้าบ้านเลย วันนี้กำลังติดไฟอยู่มันก็มีเพื่อนบ้านมาแซวเพราะว่าเราขึ้นไปปีนบันไดเอง
What can I do, man? I need a man over here, another, an older man to say, a, a more mature man to say to my wife, let him get up there. So she goes, oh yeah, right.
Yeah, yeah. You said put the ladder.
What? No. Put the ladder. All right, where am I going here?
Good morning, Ray.
Here? Good morning, Ray. How you doing?
แล้วเราก็มาเริ่มทำงานของเราต่อทำให้เสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพายุเข้า แต่ว่าวันนี้ก็ยังติดไม่หมดหรอกนะ ไฟก็ติดได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วรอวันที่อากาศดีเราก็มาทำต่อ นี่คือผลงานของวันนี้ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดู แล้วก็จะพาไปดูไฟคริสต์มาสของเพื่อนบ้านด้วย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ